สวัสดีค่ะ เจอกับแพนอีกแล้วนะคะ เที่ยวสเปซสปานะคะ เที่ยวคนเดียว EP 2 แล้วนะคะ มาดูกันว่าทริปนี้เราจะไปที่ไหนกัน ตามมาเลยค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้แพนก็มาอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์เนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแพกัน โอเค ตอนนี้แพนอยู่บนแพขนานยนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะคะ ที่หมายเราคือฝั่งนู้นนะคะ อันนี้บนแพ มีรถหลายคันมาก แพนไม่แน่ใจว่า ค่าข้ามโป๊ะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ พอขึ้นฝั่งนี้มานะคะ เราก็มาจอดรถที่ดานรัตรีสอร์ทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไป ขึ้นเรืออีกทอดหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ แพนก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ Sweet Floating อันนี้บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวแพนจะพาไป ดูบริเวณที่พักกันค่ะ ร้อนมากตอนนี้ อันนี้คือแพพัก ของแพนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ข้างในกัน นี่ คืออากาศข้างนอกจะร้อนนะคะ แต่พอเข้ามาด้านในคืออากาศเย็นนะคะ อันนี้ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด4ห้องนะคะ ก็ คืนนี้เรามีพักกันแค่2ห้อง อันนี้ห้องพักแพนนะคะ จุ่ม ก็จะเป็นแบบนี้ วิวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ไปดูข้างนอกกันค่ะ ตุ้ม วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ดูห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องน้ำกัน อยู่ด้านหลังนี่เองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ห้องน้ำเป็นชักโครกนะคะ อันนี้เป็น น้ำปั๊มนะคะ แต่กรองแล้วนะคะ จะเป็นตักอาบแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสองด้าน ด้านนี้อีก ก็เช่นเดียวกันนะคะ Morning ค่ะ เช้านี้ก็บรรยากาศดีนะคะ มีฝนตกโปรยปลายนิดหน่อย ตอนนี้ กำลังรอไปตักบาตรนะคะ เดี๋ยวจะมีพระนะคะ มาบิณฑบาตถึงที่พักนี่เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางขึ้นฝั่งนะคะ อันนี้คือเคลียร์อะไรกับที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะขึ้นฝั่งกัน ค่ะ เราก็ขึ้นฝั่งกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านเลย ทริปต่อไปจะไปที่ไหน ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย